อ่าแล้วเนี่ย เพื่อนเห็นไหมว่า เม็ดแตง เม็ดแตงแบบนี้เนี่ย แบบนี้เนี่ยเขามี เขาลงอะไรนะเคลือบ ใช่ไหมอัปปาก้า ชุบนิกเกิล เนี่ย ชุบนิกเกิล นี่อัปปาก้าชุบนิกเกิลกับเนี้ยอัปปาก้า นะ อัปปาก้าที่ไม่ชุบนิกเกิลเนี่ยผมตีว่าเป็นศูนย์หก แต่อัปปาก้าที่ชุบนิกเกิลเนี่ยผมตีเป็นศูนย์แปดนะครับ อ่า คือ เราไม่รู้นะ ใช่ไหม เราไม่รู้ว่าจำนวนผลิตในปีศูนย์หกมีเท่าไหร่แต่เรารู้ว่าโอ้โหมันแยกพิมพ์แยกบล็อกกันเยอะเหลือเกิน เห็นไหม นี่ อืม อ่าอ่าอ่า นี่ แม่พิมพ์มันขยื่นใช่ไหมบล็อกแม่พิมพ์ขยื่นแล้วมี อะไรเนี่ยบล็อก เป็นเป็นสายฝนใช่ไหม นี่ หูเจาะ เนี่ย อะไรแท้อะไรไม่แท้เอออันเนี้ย เนี่ยคนละวาระกันนะอย่างเนี้ย ศูนย์หก อันเนี้ยศูนย์แปดแต่ผมไม่รู้ว่าตัวตัดมันจะตัวเดียวกันหรือเปล่า ใช่ไหมครับอ่า